คลิปนี้เดี๋ยวมารีวิวการใช้งาน ตัวเจ้า มินิ Wi-Fi ตัวนี้นะครับ เป็น แอร์การ์ด ด้วยโมเด็มในตัวด้วย แล้วก็ Wi-Fi แชร์ Wi-Fi ได้ถึง 8 เครื่องนะครับ เป็นรุ่นอัปเกรดใหม่นะนำลองดูในกล่องกัน ปั๊บ อันอื่นไม่สนนะ แกะรีวิวอย่างเดียวนะครับ นี่มา ถอดฝาสไลด์ออกมา ฝั่งนี้สิ ตัวเครื่องเขาจะมี Wi-Fi SSID ก็คือชื่อ Wi-Fi นะครับ คือ CG UFI นะครับ 0893 ข้างล่างก็จะเป็นรหัสผ่านเลข 1 ถึงเลข 0 นะครับเขียนอยู่ตรงนี้นะ ส่วนการตั้งค่าใช้งานก็ เข้าเบราว์เซอร์ 192.168 ตาม address ข้างบนนะครับ user password ก็ใช้คำว่า admin เฉยๆนะครับง่ายๆ นี่ผมจะลองด้วย SIM to move นะครับ ลองเป็น SIM to move SIM ไซส์เล็ก แต่ว่าที่จริงเขาใช้ไซส์ใหญ่นะครับ แต่ ถ้าใครใส่ไม่ถนัดก็เอาไซส์ใหญ่มาใส่นะครับ ผมจะเป็นไซส์เล็กนะ ให้ใส่ตามรูปเลย เห็นไหมนี่ ซิมนะครับ ก็คือ หัว ที่มันหักมุมจะอยู่ข้างบนนะครับ ก็ใส่เข้าไป ใส่ให้มันตรงกับช่องชิปนะครับ ถ้าใครทำตามผมเนี่ย ถ้าไม่ชำนาญก็แนะนำให้คนที่เขาชำนาญทำก็ได้ เพราะว่ามัน อย่างเงี้ยครับ จะเห็นว่าซิมอ่ะมันเล็กกว่าถาดใส่นะ ถ้าใส่เข้าไปมันอาจจะเข้าไปข้างในได้ แล้วก็มันจะใช้งานไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ชำนาญเนาะ ใส่เข้าไปแล้ว ปิดฝา นี้ผมจะ เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับผม รุ่นใหม่เนี้ยมันจะไม่มีอะไรเด้งขึ้นมานะ จะไม่มี พวก driver หรืออะไรเด้งขึ้นมา เพราะสามารถใช้เป็นโมเด็มแล้วก็ Wi-Fi พร้อมกันได้นะครับ ทีนี้เสียบหน้าคอมแล้วก็กดยอมรับอินเทอร์เน็ตไปนะครับผม มันจะเด้งขึ้นมาคล้ายเป็นให้เรายอมรับเป็นโมเด็มเฉยๆนะ ทีนี้ เดี๋ยวให้ไปเชื่อม Wi-Fi ของตัว dongle ก่อนนะครับ หรือว่าเข้าตาม IP address ที่เขาให้มาเลยก็ได้นะ 192.8 เข้าไปที่ Google Chrome ครับ พิมพ์ตาม IP นะฮะ 192.168.43.1 แล้วก็ตัว colon ตามด้วยพอร์ต 80 80 นะครับ ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า ผมซูมให้ดูนิดนึง ในช่องค้นหาเบราว์เซอร์เลย ครับแล้วก็กด enter ครับ มันจะเด้งเข้ามาหน้านี้ครับ ให้กรอก admin admin นะครับไปเลย username admin password ก็ admin ครับ ตัวเล็กหมดเลยแล้วกด login เข้ามาหน้านี้ก็จะเป็นหน้าการตั้งค่าของเขาแล้วนะครับ นะ ทีนี้ให้เรา ซิมอะมันเจอละขึ้น LTE แล้วซิมข้างบนนะ ให้เราไปตั้ง APN ก่อนครับ APN ก็คือไอตัวที่ทำให้มันรู้จักตัวซิมนั่นเองนะครับ ตอนแรกเราจะอยู่หน้า Home อยู่นะครับ ทีนี้เราต้องการไปตั้ง APN ให้เราไปตรงที่คำว่า Advanced นะครับ และมาตรงที่ APN Setting นะครับ ผมใช้ทีม True ผมจะพาตั้งของ True ก่อนนะฮะ มาตรงที่โปรไฟล์1นะครับ เราจะตั้ง APN ของทีม True กับโปรไฟล์1เสร็จแล้วเสร็จปุ๊บ คำว่า name ครับก็คือชื่อนะ เราลบออกทั้งหมดเลย ครับ เราเปลี่ยนเป็น True S Internet นะครับ ตัวใหญ่หมดเลย ตัวขีดแบบนี้นะ แล้วก็ตัว H ฮ่องกง space bar หนึ่งที แล้วก็ Internet นี้ ในช่อง APN ให้ปล่อยคำว่า Internet ไว้อย่างนี้นะครับ คำว่า user กับ password ให้พิมพ์คำว่า true ตัวเล็กหมดครับ เหมือนกันนะ password ก็ true เหมือนกัน เล็กหมด แล้วก็ในส่วนของ authentication ตัวนี้นะครับ ให้ตั้งเป็น PAP นะครับ นี่ตั้งเป็น PAP แล้วให้ทำการ save configuration ปุ๊บ กด confirm จะเห็นคำว่า connect ข้างบนแล้วใช่ไหมครับ ตะกี้มันขึ้นว่า disconnect ตอนนี้มันขึ้นว่า connect แล้ว แสดงว่าตอนนี้เราใช้อินเทอร์เน็ตได้แล้วนะฮะ จะเป็นทั้ง Wi-Fi แล้วก็เป็น ภายในโมเด็มด้วยครับ อันนี้ผมลอง เข้า YouTube ดูแล้วกันTo Move มันจะใช้งานได้ไหม YouTube เขาใช้งานได้ เดี๋ยวเอาช่องตัวเอง ช่องอื่นเนี่ยโดนลิขสิทธิ์อีก ใช้งานได้ครับ ลื่นๆเลยนะ เดี๋ยวจะพาไปดู speed test ก่อนครับ นี่ผมทดสอบความเร็วอินเทอร์เน็ต speedtest.net นะ Agora เน็ตอันนี้เป็น1 จิก 3 วันนะครับ กด go ประมาณ2เมก3เมก4เมกครับ อันนี้มันจะจำกัดเมกะบิตนะ อยู่ที่ว่าระยะเราอยู่ไกลเสาแค่ไหนแค่นั้นเองครับผม แต่ถ้าตั้งแต่2เมกขึ้นไปเนี่ย ถือว่าดู YouTube ได้ลื่นๆแล้วนะครับ2เมกขึ้นไปนะ โอ้อัปโหลดเยอะกว่าอีก ดาวน์โหลด 3.3 เมกอัปโหลด 6 เมก อันนี้เป็นเน็ตซิมนะครับ ถ้าของใครแบบเป็น Unlimited เลยไม่จำกัดเนี่ย ก็จะพุ่งไปเลยนะครับ เน็ตเร็วความเร็วนะถือว่าใช้ได้ ดูลองดูแบบ Full เดี๋ยวนะ ถ้าเป็น Full HD จะดูได้ไหม YouTube ผมลองกับช่องตัวเองละ ไม่กล้าลองช่องอื่นเลย ทางวิดีโอ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ แต่เราจะมา test ประสิทธิภาพในฝนตกนี่แหละ จะได้ไหม ถ้าเป็น 1080p ก็น่าจะได้แหละ ปืดปัดขนาดนี้ กดข้ามครับ ได้ ความละเอียด 1080p ได้ครับ จะเห็นว่าเน็ตมันโหลดมาโหลดมาเรื่อยๆครับ ตรงนี้นะ ก็คือดูได้นะครับเนี่ย โอเค ลองกลับมาหน้าตั้งค่าอีกนิดนึงนะครับ ถ้าเราต้องการความเป็นส่วนตัวคือตั้งเป็นชื่อตัวเองแล้วก็รหัสผ่าน Wi-Fi ของตัวเองด้วยก็ได้นะครับ อันนี้อยู่หน้า Home อยู่นะฮะ ถ้าเรามาตรงที่ติ๊กคำว่า Wi-Fi นะครับ แล้วลงมาตรงที่ Wi-Fi Setting อันนี้เป็นการตั้งชื่อเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi ใหม่นะครับ ตรงนี้นะ เราก็สามารถลบแล้วก็ตั้งใหม่ได้เลยนะครับ จำนวน Wi-Fi สามารถใช้ได้ถึง 10 เครื่องด้วยกันนะครับ เราสามารถจำกัดเครื่องได้ตรงนี้นะ แล้วก็ รหัสผ่านนะครับ เรามาตรง Wifi Security ติ๊กไปหนึ่งทีข้างล่างนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก1ถึง0เนี่ยให้เปลี่ยนเป็นรหัสผ่านที่เราต้องการได้เลยครับ แล้วก็กด save นะ เพียงเท่านี้เราก็จะมาใช้งาน Wi-Fi ของเจ้าตัวนี้ได้แบบมีประสิทธิภาพแล้วครับผม ถ้าใครสงสัยยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าอยากสอบถามเรื่อง APN ของเครือข่ายอื่นก็ทักเข้ามานะครับผมยินดีที่จะส่ง ลิงก์ตั้งชื่อ APN ให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ